ทำไมบีบสิวเองถึงเสี่ยงหน้าพัง เพราะหลายๆคนเนี่ยพูดกันมาลอยๆว่าการบีบสิวเองมันทำให้หน้าพังได้ วันนี้เรามาดูเหตุผลกันทุกคนว่า 5 เหตุผลบีบสิวเองทำไมถึงหน้าพัง ไปดูกันเลยทุกคน สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง EB.bahboh วันนี้เราจะมาพูดถึง topic การบีบสิว ซึ่งเป็น topic ที่หลายๆคนเนี่ยต้องเคยทำมาอยู่แล้ว เพราะว่าเรากล้าพูดเลยทุกคนว่าทุกคนเนี่ยต้องมีอาการแบบคันไม้คันมือเมื่อสิวขึ้นมาถึง พวกเราจะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าการบีบสิวเองถ้าบีบออกไม่หมดเนี่ยมันยิ่งจะทำให้แบบสิวมันแย่ขึ้นรอยดำมันหนักขึ้นดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาขอย้ำเตือนสติทุกคนอีกรอบกับ 5 ข้อ 5 เหตุผลที่จะอธิบายว่าทำไมการบีบสิวเองเนี่ยถึงเสี่ยงต่อหน้าพังได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน ข้อแรกเลยทุกคนเวลาเราบีบสิวเองเนี่ยคือเราต้องส่องกระจกบีบสิวถูกไหมทำให้แบบเวลาการกดลงไปเนี่ยองศาการกดหรือว่าการลงน้ำหนักแรงเนี่ยมันจะสามารถกะได้ค่อนข้างยาก ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ชอบเป็นอยู่แล้วว่ากดไปแล้วมันแบบถลายอะทุกคนกดไปแล้วแบบปึ๊ดไปแบบนี้ทำให้มันทำลายเนื้อเยื่อใกล้เคียงหรือว่าบริเวณรอบๆได้ ซึ่งการที่เราไปกดหรือว่าไป pressure หรือว่าไปแบบกดแรงๆบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆบริเวณที่มันไม่มีการอักเสบอะมันก็จะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยเกิดการบาดเจ็บแล้วก็เกิดการอักเสบตามขึ้นมาได้แทนที่สิวจะอักเสบเท่านี้พอเราไปกดเรากดไม่โดนตรงนี้ไงทุกคน get ป่ะเรากดไม่โดนตรงรูขุมขนแต่ว่าเราไปกดแบบรูขุมขนข้างเคียงมันก็จะยิ่งส่งผลให้รูขุมขนข้างเคียงเนี่ยมันอักเสบด้วยยิ่งไม่หนำซ้ำนะทุกคนมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นไปได้ข้อที่2เลยก็คือการบีบสิวเนี่ยด้วยการที่สิวเนี่ยมันมีตัวที่มันอักเสบอยู่ข้างในหรือว่าตัวที่มันติดเชื้อ infection นะทุกคนหรือว่าที่ทุกคนเรียกว่าหัวสิวอะถ้าเรากดหัวสิวออกแล้วแต่ว่าหัวสิวมันยังออกไม่หมดมันยังเหลือแบบ particle หรือว่าชิ้นส่วนเล็กๆอยู่อะมันจะสามารถกระตุ้นให้เกิดการอักเสบได้ก็เป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมหลายๆคนกดสิวออกแล้วยังมีการอักเสบอยู่เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาสิวที่มันอักเสบหรือว่าหัวสิวเนี่ยออกทั้งหมดมันก็จะสามารถทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าจะเอาจริงๆนะเราแนะนำว่าควรจะไปให้คนที่ชำนาญหรือว่าแพทย์เนี่ยกดมากกว่าเอาจริงๆตัวหมอเองที่กดอะบางเม็ดเราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่ามันออกหมดหรือเปล่าดังนั้นเนี่ย อย่าไปกดเองเลยทุกคนข้อที่3พอสิวมันเม็ดใหญ่มากๆแล้วเวลาเรากดไม่ออกเราก็จะอะไรเราจะต้องเค้นไงทุกคนเพราะว่ามันไม่สุดใช่ไหมหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันแบบเฮ้ยมันแบบไม่ฟินอะมันแบบไม่สุดมันกดแล้วมันทำไมไม่ออกแล้วทุกคนเนี่ยก็จะยิ่งพยายามอันเนี้ยเป็นข้อเสียเลยนะความพยายามอยู่ที่ไหนความไม่สำเร็จอยู่ที่นั่นนะทุกคนจะยิ่งหน้าแหกไปได้หลายๆคนก็จะยิ่งกดยิ่งเค้นยิ่งกดยิ่งเค้นมันก็จะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยเกิดการอักเสบแล้วบางคนอาจจะทำให้เกิดการแบบเป็นแผลเยอะๆได้ซึ่งการอักเสบแล้วก็การเป็นแผลเยอะๆจากการเค้นเนี่ยถ้าผิวเราเนี่ย healing หรือว่ารักษาตัวเองไม่ดีหรือว่าในบางคนที่เสี่ยงต่อการเป็นหลุมสิวง่ายเนี่ยแผลพวกนี้มันก็จะมีการเสี่ยงหรือว่าความเสี่ยงมากขึ้นในการเกิดหลุมสิวนั่นเอง ดังนั้นการกดสิวเนี่ยไม่ใช่เรื่องแค่กดสิวนะทุกคน ถ้ากดผิดกดพลาดเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดเป็นหลุมสิวได้เหมือนกัน ข้อที่ 4 แบบที่เราบอกไปในหลาย ๆ คลิปแล้วทุกคนว่ารอยดำเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับการอักเสบถูกไหมเพราะว่ารอยดำหรือว่า PIH เนี่ยมันจะเกิดหลังตามการอักเสบเสมอ หรือว่าตัว post inflammatory hyperpigmentation ดังนั้นเนี่ยยิ่งเรากดสิวเองการอักเสบมากขึ้น ทุกคนก็คิดภาพตามนะ อักเสบมากขึ้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรทุกคน 1 2 3 รอยดำถูกต้อง ทุกคนเก่งมากเลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมายิ่งเราแบบกดแล้วมันอักเสบมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือรอยดำที่ใหญ่มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากมีรอยเนี่ยเราก็อย่าพยายามกดสิวหรือว่าไปหาหมอไปหาผู้เชี่ยวชาญให้เขาช่วยกดแล้วก็ช่วยฉีดสิวเนี่ยจะดีกว่า ข้อที่ 5 การบีบสิวหรือว่าการเจาะสิวเองเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องมือที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ sterile ภาษาทางการแพทย์เขาจะเรียกว่า sterile นะทุกคน sterile คือต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อหรือว่าการอบอะไรแบบนี้มาเรียบร้อยอย่างเช่นแบบเข็มอะไรแบบนี้เข็มที่เราใช้เข็มใหม่ๆอ่ะทุกคนที่มันอยู่ในปลอกอ่ะทุกชิ้นจะผ่านการ sterile มาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเข็มทางการแพทย์เนี่ยจะไม่มีการ reuse หรือว่าใช้ซ้ำเราเห็นที่กดสิวหลายๆคนอ่ะทุกคนก็คือหลายๆคนก็น่าจะเคยชินที่กดสิวที่มันเป็นแท่งแหลมๆแล้วก็เป็นห่วงกลมๆแล้วอีกปลายหนึ่งแหลมๆใช่ไหมซึ่งปลายแหลมๆอ่ะหลายๆคนอ่ะชอบเอาไปเจาะสิวมาก ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเราไม่แนะนำที่สุดให้ไปเจาะสิวเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นการ reuse ซึ่งการ reuse เนี่ยมันก็จะเสี่ยงต่อการ bacterial infection หรือว่าการติดเชื้อแบคทีเรียแบบหลายๆชนิดเลย และนอกจากนั้นเนี่ยปลายแหลมๆของแบบไม้กดสิวที่มาพร้อมกับไม้กดสิวอะคือมันจะมีความแหลมที่แบบไม่พอเท่าตัวเข็มใช่ไหมดังนั้นเมื่อเราแทงไปเนี่ยมันจะทำให้แบบยิ่งแบบ injury หรือว่าทำลายเนื้อเยื่อได้มากขึ้น ไม่หนำซ้ำก็ยิ่งทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นๆ เสริมเข้าไปอีกนอกจากเชื้อแบคทีเรียที่สิวแล้วตัวไม้กดสิวเนี่ยยังมีแบคทีเรียชิ้นอื่นๆ มันก็อาจจะทำให้เกิดการแบบติดเชื้อแบคทีเรียหลายตัวขึ้นทำให้การอักเสบของสิวเนี่ยยิ่งแย่เข้าไปอีกดังนั้น เราไม่ควรกดสิวเอง แล้วก็ไม้กดสิวที่เราบอกเนี่ยเป็นไม้กดสิวที่ไม่ควรใช้อย่างยิ่ง เพราะนอกจากตัวเข็มแหลมที่มันจะทำลายผิวแล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้ว ตัวห่วงกลมๆที่เป็นเหมือน loop อะทุกคนตัวเนี้ยถ้ากดไม่ดีอะ loop ตัวเนี้ยหรือว่าห่วงกลมๆตัวเนี้ยมันจะยิ่งทำให้แบบผิวเราเนี่ยเกิดอาการบาดแล้วก็ injury ได้ง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ยไม่ควรใช้เลยเพราะว่าถ้าเราไปทางที่กดสิวดีๆหรือว่าคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลผิวหนังดีๆเนี่ยที่กดสิวของเขาเนี่ยจะเป็นที่กดสิวที่ออกแบบมาโดยเฉพาะฐานมันเนี่ยทุกคนจะมีความกว้างทำให้เวลากดไปไม่ injury เนื้อเยื่อแล้วก็แบบพวกมุมองศาของหัวเนี่ยอันนี้ก็เกี่ยวนะเพราะว่าการที่เรากดไปองศาการกดเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวเนื่องก็คือถ้ามุมดีมันก็จะทำให้เวลาเรากดแล้วเนี่ยเกิดแผลที่ผิวหนังได้น้อยลงนั่นเอง หลังจากฟัง 5 ข้อไปเนี่ยทุกคนน่าจะพอ get idea นะว่าเอ้ยทำไมเราถึงไม่อยากบีบสิวเอง แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเราแบ่งประเภทสิวอะสิวมันก็จะมีสิวอุดตันหัวเปิด อันนี้เรารู้สึกว่าถ้ากดก็ควรจะหาแบบไม้กดสิวดีๆ อันนี้ยังอนุโลมให้กดได้ แต่ว่าสิวพวกอุดตันหัวปิด หรือว่าสิวแบบกลุ่มอักเสบสิวไม่มีหัว กลุ่มประเภทนี้มันจะกดค่อนข้างยากเลยทุกคนยิ่งสิวอุดตันหัวปิดอะคือเราต้องแบบผ่านการสะกิดเพื่อเปิดผิวหนังต้องเป็นสะกิดให้ถูกรูขุมขนด้วยนะมันยากมากทุกคนแล้วก็ต้องกดลงไปดังนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะพบผู้เชี่ยวชาญเลยหรือว่าสิวไตอะสิวที่มันไม่มีหัวเนี่ยอันนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ทุกคนเพราะว่ามันอาจจะเกิดการแบบอักเสบหรือว่าเป็นแบบ nodule หรือว่าเป็นซิสเล็กๆหลายๆอันอยู่ด้านใต้อะทำให้เวลากดอะมันไม่สามารถระบายหนองออกได้แล้วก็จะยิ่งทำให้อักเสบมากขึ้นวิธีการก็คือเราแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์เพราะว่าสิวในกลุ่มที่มันเป็นไตอ่ะอาจจะต้องทำการเจาะระบาย เจาะระบายแล้วก็ฉีดสิวในกลุ่มของสเตียรอยด์เข้าไปอีกเพื่อเป็นการรักษาที่ถูกต้องดังนั้นสิวที่อนุโลมไม่สามารถกดเองได้แบบชิลๆเลยแล้วก็หาที่กดสิวดีๆก็คือเป็นสิวอุดตันประเภทหัวเปิดนะทุกคนแต่ถ้าใครอยากหาไอเทมเสริมวันนี้เรามีไอเทมเสริมให้สำหรับใครที่แบบพลาดไปกดแล้วแล้วอยากให้มันอักเสบน้อยลงหรือว่าอยากหาไอเทมเสริมที่แบบเฮ้ยถ้าเราไม่กดเราจะสามารถใช้แผ่นแปะอะไรบ้างเราจะใช้แผ่นแปะสิวได้หรือเปล่าวันนี้เราก็เลยมีแผ่นแปะสิวที่เราชื่นชอบมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือน้องคนนี้เลยทุกคน 3M Nexcare Acne Absorbing Patch คือตัวนี้มันเป็นแผ่นแปะสิวที่เหมาะสำหรับคนมือบอนหรือว่าใครที่แบบมีสิวเยอะๆไม่อยากกดสิวเองอยากใช้แผ่นแปะสิวคือตัวนี้เราแนะนำมากเดี๋ยวเรามาดูข้อดีของเขากันว่าทำไมเราถึงชื่นชอบแล้วก็แนะนำตัวนี้ให้ทุกคนไปใช้กันซึ่งข้อดีของแผ่นแปะสิวตัวนี้นะทุกคนคือน้องเขาเนี่ยเป็นแผ่นใสบางๆขอบใสสามารถแปะไปใช้ชีวิตตอนกลางวันได้โดยไม่โปะเลยและที่สำคัญเนี่ยเขามีนวัตกรรมที่เพิ่มการดูดซึมให้มันดียิ่งขึ้นด้วยดังนั้นสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบมีสิวแล้วแบบไม่อยากกดสิวหรือว่าเฮ้ยพลาดเจาะสิวไปแล้วก็สามารถโปะตัวนี้ได้เลยตัวแผ่นของน้องคนนี้นะทุกคนเขาจะทำมาจากตัวไฮโดรคอลอยด์ไฮโดรคอลอยด์คืออะไรมันคือสารที่เอาไปแปะแล้วมันจะทำหน้าที่ดูดพวกแบบดูดน้ำดูดหนองดูดของเหลวออกจากบริเวณสิวได้ซึ่งตัวนี้มันเป็นไฮโดรคอลอยด์ที่สามารถมีประสิทธิภาพการดูดได้ดีมากๆและที่สำคัญตัว shape ของเขาเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะเขาจะมีลักษณะเป็น dome shape ข้อดีของการที่เป็น dome shape เนี่ยคือมันจะรับกับผิวหน้าที่มันนูนนิดนึงแล้วทำให้มันสามารถดูดซับสิ่งต่างๆได้ดีและที่สำคัญเนี่ยคือติดแน่นติดทนด้วยใครที่มี activity แบบหลายๆอย่างตอนกลางวันอะสามารถแปะน้องคนนี้ไปได้เลยซึ่งถ้าใครเคยใช้แผ่นแปะสิวแบบบางๆอะจะมีปัญหาตอนไหนรู้ไหมตอนที่มันแกะออกแล้วเอามาติดอะคือหลายๆคนเนี่ยไม่อยากสัมผัสตรงด้านเหนียวๆเพราะว่ากลัวแบคทีเรียที่อยู่ตามมือเราเนี่ยจะไปโดนแบบเม็ดสิวหรือว่าแผลที่มันเปิดแล้วยิ่งทำให้เกิดการติดเชื้อได้ตัวนี้เขาตอบโจทย์มากเขามีเทคโนโลยีตัว 3M Easy Pick หรือว่าตัวที่ช่วยในการแบบแกะออกมาโดยที่ไม่ทำให้เราเนี่ยไปสัมผัสตัวไฮโดรคอลลอยด์หรือว่าตัวแผ่นเลยก็คือจะลดโอกาสในการติดเชื้อโดยเทคโนโลยี 3M Easy Pick อะทุกคนมันก็คือตัวสัญลักษณ์ที่เหมือนตัว YouTube อะเวลาทุกคนดึงไปมันก็สามารถดึงได้เลยโดยที่เราแบบไม่ต้องไปจับแผ่นไม่ต้องไปแบบเอ้ย ทำให้มันเกิดการปนเปื้อนเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก แล้วก็ยังหาไม่ได้ในแผ่นแปะสิวยี่ห้ออื่นๆนะทุกคน อันนี้คือเราว้าวมากๆเลยทุกคนกับเทคโนโลยีที่มันช่วยเปิดอะเพราะว่ามันใช้งานง่ายและที่สำคัญก็คือไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อนด้วยและนี่ก็เป็น Q&A ที่หลายๆคนถามมาเยอะมากเกี่ยวกับการใช้แผ่นแปะสิวว่าแผ่นแปะสิวเนี่ยควรใช้กับสิวลักษณะไหน อันนี้เราก็จะมาตอบให้ว่าการใช้แผ่นแปะสิวเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะใช้กับสิวที่เป็นแบบสิวอุดตันหัวเปิด เพราะว่าการที่เป็นหัวเปิดอะมันจะสามารถดูดสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่าสิวหัวปิด หรือว่าสิวที่เป็นแบบหนองขึ้นมาเป็นตุ่มหนองหรือว่าเป็นเม็ดหนองขึ้นมาทุกคนหรือว่าเป็นขาวๆที่ทุกคนรู้จักแหละ อันนี้ถ้าหลายๆคนไม่อยากกดเองเนี่ยก็สามารถแปะแผ่นนี้ได้เลยในกลุ่มที่แบบมีหนองขึ้นมามันก็จะช่วยดูดซับแบบพวกหนองพวกที่มันติดเชื้อออกมาได้ หรือว่ากรณีที่3ก็คือในคนที่แบบมือบอนแกะสิวเองหลายๆคนก็น่าจะเป็นแกะสิวเองหรือว่าเจาะสิวเองเรารู้สึกว่ามันเป็นแผลหรือว่ามั่นใจว่าเฮ้ยเราบีบออกหมดหรือเปล่าอันนี้เราก็แนะนำว่าสามารถใช้แผ่นแปะสิวของ 3M ตัวนี้แปะไปได้เลยเพื่อทำการเหมือนแบบดูดสิ่งที่เหลืออยู่หรือว่าแบบช่วยดูดซับการอักเสบอะไรแบบนี้หรือว่าตัวที่มันกระตุ้นให้เกิดการอักเสบได้ในคนที่แบบมือบอนแกะสิวเองอันนี้ก็จะเป็น3กรณีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยใช้ตามเนี้ยเรารู้สึกว่าแผ่นแปะสิวจะ work มากๆเลยทุกคนและ Q&A ข้อที่2ที่หลายๆคนถามกันว่าควรจะใช้ตอนไหนดีที่สุดเอาจริงๆวิธีการใช้ง่ายมากๆเลยก็คือใช้หลังที่เราทำความสะอาดหน้าอันนี้เราสามารถอนุโลมให้ได้นะคือบางคนอาจจะแบบแผ่นแปะสิวแปะก่อนที่เราจะทาสกินแคร์หรือว่าในบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้หลังการทาสกินแคร์ก็ได้แต่เราแนะนำว่าควรจะรอให้แบบสกินแคร์มันแห้งก่อนเพราะว่าถ้าเราแปะตอนที่หน้ายังเปียกมันอยู่เนี่ยก็คือมันจะไม่ติดนะทุกคนเอาเป็นว่าสามารถใช้ได้ทั้งก่อนแล้วก็หลังลงสกินแคร์เลยซึ่งทุกคนที่จะใช้ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยคือมันใช้ง่ายมากๆตัว 3M เนี่ยทุกคนเพราะว่าเขามีเทคโนโลยี Easy Pick ใช่ไหมทำให้ไม่ต้องกลัวว่าจะแกะยากจะปนเปื้อนอะไรแค่เราดึงตัว Easy Pick ขึ้นมาดึงเล็งแล้วก็แปะแล้วก็กดเบาๆบริเวณที่เราจะแปะได้เลยอันนี้คือง่ายมากๆตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบใช้แผ่นแปะสิวและที่สำคัญแบบที่บอกว่าแผ่นเขาเนี่ยติดแน่นติดทนมากๆเลยทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายเมคอัพแล้วก็กลัวโป๊ะนะทุกคนคือตัวนี้สามารถแปะไปแล้วก็ลงเมคอัพทับได้เลยและที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแผ่นไฮโดรคอลลอยด์หรือว่าแผ่นแปะสิวของ 3M เนี่ยจะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเหลืองๆขาวๆขุ่นๆแบบยี่ห้ออื่นๆนะคือตัวนี้ก็คือสามารถแปะทาเมคอัพทับแล้วตอนกลางวันเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนสีทำให้ทุกคนสามารถแบบใช้ตอนกลางวันได้เลยโดยสบายใจไม่มีการโป๊ะแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ตัว product 3M Nexcare สูตรขอบบางตัวนี้ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยคือเขามี3ขนาดนะทุกคนก็คือ6ชิ้น12ชิ้นแล้วก็24ชิ้นราคาแบบเบามากๆ2แบงค์ร้อยมีทอนก็คือประมาณ100กว่าบาทน้องนักเรียนน้องนักศึกษาเนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องเจียดเงินค่าขนมซื้อนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าช่องทางการซื้อที่ไหนได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้เลยทุกคนก็สามารถไปซื้อตามได้เลยแต่สุดท้ายนะทุกคนสิ่งที่เราอยากฝากไว้ว่าคือการใช้แผ่นแปะสิวเนี่ยก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งเท่านั้นที่จะมาช่วยในการรักษาสิวได้ แต่ว่าวิธีการที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยทุกคนก็ต้องปรับพฤติกรรมอย่างแรกเลยนะก็คือต้องปรับพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงในการแบบทำให้เกิดสิวเช่นในบางคนอาจจะนอนดึกหรือว่ามีความเครียดหรือว่าในบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้ skincare ที่ผิดเราก็แนะนำว่าควรจะปรับ skincare ให้มันถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้ตอบโจทย์แล้วก็ใช้ตัวแผ่นแปะสิวเนี่ยเข้าไปช่วยเสริมในการรักษาสิวได้สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับข้อเสียของการกดสิวเองแล้วว่า 5 เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ควรกดสิวเองและที่สำคัญเนี่ยเราก็ยังมาป้ายยาไอเทมที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีไว้ติดบ้านเลยเพราะว่ามันคือตัวช่วยสำหรับใครที่มือบอนชอบกดสิวเองคือต้องมีน้อง 3M Acne ตัวขอบบางตัวนี้ไว้เลยทุกคนอ่ะสุดท้ายแล้วใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาสิวหรือว่า product ตัว 3M ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามเพิ่มเติมได้เลยสุดท้ายนะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง EB บ้าบอด้วยเดี๋ยวเราก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับผิวตั้งแต่หน้าจรดเท้าให้ทุกคนรับชมกันสำหรับวันนี้เราก็ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย